ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยมัดรวมของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง งวดประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2565 มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เจ๊นุ๊กให้ ฟันที่ 8 ค่ะ 83 84 85 80 81 82 3 ตัวหมุน 5 8 7 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ